ไปตกหมึกนะครับกับ ไต๋จำปา ไปตกหมึกตกหมึก
นี่นะพี่
ง่ายด้วยง่ายด้วย แซงกันนั่น <laughs> นั่นแหละ
เดี๋ยวไอ้ เก็บที่นอนให้บังด้วยแต่เดี๋ยวบังลืม
<laughs>
ว่าดีกว่าไหม
แต่ฟีลิ่นด้วยฮะ
ว่าดีกว่าไหมโดนได้ไปเลย
ไม่รู้โทษอะไรก็ได้เพื่อนั้น อ๋อกำลังออกครับไต๋ฟิลิน
ไปโกนนะครับ
อ๋อ วันนี้ออกทริปกับ ไต๋จำปานะครับ นี่แหละ
ตะเลตะเล
ชัดเจน
ตะเลตะเล
ได้เลย
ตะเลตะเลตะเล
ชัดเจนได้เลย ชัดเจนได้เลย
ได้ได้ไหม
ฮะ
ทางนี้
ทางนี้ ไปลุย ชัดใจตายได้
เที่ยวทะเลตาตูนบ้านเรา
อ๋อเด็กๆชอบกันจังนะครับ
เข้าบ้านนาเล มาเที่ยวทะเลตาตูนบ้านเรา
ดูพ้นดูแล้วพ้นซ่าเลย นางไงดีนะนางไงดีนะอยากมวยกัน เอาได้บางดี ดีนี่น้องเชียร์น้องอะไร น้องกันซ่านี่จำไม่ได้นี่
พี่น้องพัทลุงก็ยังมาลงเลย แล้วคุณเป็นใครได้ไหมมาเที่ยวนี้ ลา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 
จัดได้
ไอ้ลูกพ่อปูโลดอน
ผมอยากได้
ครับ ฝนตกก็เปียก อ๋อ นี่กำลังออกจากปากอ่าวเลยนะครับ นี่ ภาพสวยๆ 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 ภาพสวยๆ
อ่าวตะโลบินแต่นะครับ แล้วก็มีหัวมังกรอยู่ด้านหน้า โค้งตรงนี้แหละครับตอนนี้
อ๋อ
ไม่บอกอะไรอ่ะ
ฮะ ไม่รู้อยู่ไหน
นี่เหรอ
อ่าวทะเลบ่อเจ็ดลูก ปล่อยนั่นเลย นั่นเขาไว้ตักปลา
ชุบปนัด ชุบปนัด
ไป ปากไปนะ ไป ปากไปนะ ปากไปนะ
ไปตามบ้านทะเล คือตาเรือตามแม่ ระวังสูงมัน ระวังสูง ระวังสูงลง
นี่ครับ ปลาสลิดพันยอดนะครับ นั่นแหละ
อร่อยอะ
ตุนนะ ปลาสลิดพันยอดเข้าไปในนั้นเลย นั่นเข้าไปได้นั่น ข้าวมันยังโชงอยู่ นั่นแหละ อันโชงนั่น ฝนกำลังมานะครับ กำลังหนีฝน ฝนกำลังมาแล้ว มาเป็นชุดใหญ่เลย
ไอ้ยัน
ไม่ตัน
เองเลย ตายห้องในกล่องนี้ ไปจัดจัด มันเที่ยวเพลงไปมาเดี๋ยวกล่องนี้
อ๋อ ตอนนี้กำลังเปิดไฟปั่นอยู่นะครับ แต่หมึกยังไม่มาที บรรยากาศยามค่ำของทะเลบ้านเรา นะครับ มาบางทีอะ มาปั่นหมึกครั้งแรก อ๋อ ตอนนี้กำลังตกครับ ไอ้จีน่าตกเลยไหม ไม่ที่เออ
หน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้านเนี่ย
ตัวเล็กครับ ตัวเล็กครับ โอ้
นี่ก็เก็บเปลือก
แต้มเล็ก แต้มเล็กครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ไต๋จำปา ไต๋จำปาว่าใจเย็นๆ นะว่า ดุบกาแฟไปก่อน อันนี้ได้แน่นอนนะว่า อี
ชื่นใจ
แต้มที่สองครับ โอ้ วาสา โอ้ นี่นะครับ วาสา ดีนะไงเนี่ยงั้นลูก อ๋อ เรามุกปีนหน่อย มันมาอยู่เลยนี่ทำให้เห็นเนาะ โอ้นะครับ
นี่ยาไฟ
จับ
ไฟ
ไม่พื้นหรอกไม่พื้น
กินเลยวันนี้ เปิดไว้แจ้งเลยเปิดแจ้งเลยนะ
เริ่มมาเลย
โอ้ยมันกินแล้วมันกินแล้ว
ของมิตรจำปา นี่จับกินเลยนะครับกินแบบสดๆกันเลยนะครับ
เอาเลยตั้ง ตั้งตายผมบอกมายังตั้งมันตาย
ไม่เอาเปิดออกเลย
ยกถ่ายความ นี่นะครับ
ตั้งมันตายเลย
เอายักเลยได้ยักมาเลย
เอาตัวยักนี่
จิบ เอา
ที่ใช้หลาน
นี่
ที่ได้หมาแหละ
นี่ครับมีจำปาเชฟมีจำปานะครับ เชฟกับเชฟโรดมันเลยทุกคน กินแบบสดๆกันเลยนะครับ เชฟอมิจำปานะครับ
ตักเลย
ตกไม่ได้มีดว่าจัดการได้ที่
พลาดสนุก ได้คลิปแล้วกัน
ครับอมิจำปานะครับ เชฟอมิจำปา
ย่างเลยย่างแล้วนะครับย่างเลยย่างเลยย่าง
แล้วครับ สดๆจากทะเล นี่เลยครับสดๆจากทะเลเป็นอยู่อีก ชัดเจนนะครับอมิจำปา
เรื่องกุ้งเลยพอดีเลย
นี่ สดกว่านี้ก็ต้องดำลงไปกินในน้ำนะครับ นี่เลย นี่ดำไปแล้วหนึ่งคนครับ รูป
ตัวเติมเกินทุกเลย
สดกว่านี้ก็ต้องกินในทะเลแล้วนะครับ
ไปต้องมาเลยกินก่อน
กินก่อนมีตัวได้ลาวตัวเดียว
อย่าไปต้องมาเลยตอนนี้
จัดได้ดี
ติด
เอาเดียว โอ้สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่ได้แล้ว ตกไปได้แล้วตัวเด็กกินคนแรก
เดี๋ยวนะไอ้นั่นเอาออกนะ
จ้า
กินเลยกินเลยกินเลย
ตกไม่ตกไปได้แล้วตัวเด็กได้กินคนแรก
เนี่ย
กินเลยลูก
กินเลยลูก
ยามันซุกก่อน
ว่ามร้อยว่ามร้อย
ไม่รู้มันปัด
บักดีโรนนะครับ
ไม่เคยตกกันเนี่ย
ได้เร่ง เอ้ยเอ้า ละเอ้า
ได้ได้กินได้ไหมได้กินได้ไหมได้กินได้ไหม
กินได้หรอกกินได้ โอ้ใคร นี่นะครับทริปตกหมึกของบิ๊กจำปา
ตั้งให้เต็มไปเลย
บิ๊กจำปาจัดให้นะครับ ชัดเจน
มันโดนมาเลยแรกเลย
เอา ตั้งกระบะตั้งกระบะ
ใจเร็วนี่นะครับหมึกสดๆกลางทะเลนะครับ ก็บิ๊กจำปา
สดจัง สดดิกดิก
กินดอกดอก
นี่ครับยางกระยางนะครับ โทษก็โทษเดี๋ยวนี้ริมเลสตูลนะครับร้อนร้อน นี่ ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กๆกินได้หมดตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ กับภารกิจวันนี้นะครับ นี่ เอมาวันนี้กินมึก ฮะ เอม
อุ้ย
อ๋อเล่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 ไป ปีไม่เลยครับโอ้รู้จุดลูกกี้ไม่เพลงโน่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 โอ้ อ๋อนู่นเลยนู่นในเล่ก็จุดได้แล้วไง นู่นในเล่นู่นเกาะเพนนู่นแล้วไง
มั่ว
นู่นดีนู่น กูตาหน้าช่วยนัดดีนู่น อ๋อ เห็นไหมในเล่ได้เล่ไล่ทีเลยนาย ไม่หมดทีดูไม่หมดทีดู แล้วว่าจนในเล่เลยแล้วว่า
รับปะไม่มี
ไม่มีนู่นไม่มีคนอยู่นู่นอุทยาน โคมไฟนะครับโคมไฟของทองว่าได้ข่าวว่าของทองว่านะครับ อยู่ที่หน้าโทนกำลังปล่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ เล่จาก ในเล่นะครับ เล่จากในทะเล
เรียบร้อย เรียบร้อย
ช่วยเนี่ย
<laughs>
เล่นมุกอยู่